ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้
ฉันไม่คิดเลยนะว่าจะได้รับบริการแย่ๆจากร้านนี้
พายายผิวคังคกเนี้ยออกไปจากร้านเดี๋ยวนี้
นี่เขาเป็นลูกค้านะคะ
ใส่หัวออกไปเลยละ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้
นี่มันอะไรกันคะเนี่ย
แกทำให้ลูกค้าในร้านฉันหายหมดอะสิ ดูสภาพแกสิ
แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงคะก็ในเมื่อฉันเกิดมาเป็นแบบนี้
ฉันไม่สนหรอก ไม่ได้ยินแล้วไงฉันบอกให้ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้
นี่คุณฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
ไม่ผิดงั้นเหรอ ออกไป ฉันบอกให้ออกไปเดี๋ยวนี้
ฉันไม่คิดเลยนะว่าจะได้รับบริการแย่ๆจากร้านนี้ ฉันไปร้านอื่นก็ได้
เชิญ
ผู้จัดการคะเดี๋ยวลูกค้าคนนี้หนูดูแลเองก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องมาจับฉัน เธอก็เหมือนกันฉันจะไล่เธอออก
แต่คนที่มีสิทธิ์ไล่หนูออกมีแค่เจ้าของร้านนี้เท่านั้นนะคะ
เจ้าของร้านงั้นเหรอ ฉันเป็นผู้จัดการ ฉันมีสิทธิ์ เธอมันก็แค่พนักงานกระจอกกระจอกคนหนึ่งเท่านั้นแหละ เก็บให้เรียบร้อยไม่งั้นฉันจะไล่เธอออก
หยาบคายจริงๆเลย เดี๋ยวฉันช่วยเธอเก็บเอง
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เขาก็เป็นแบบนี้แหละ
ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้ด้วย
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ คุณไม่ต้องช่วยหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันเก็บเอง
ไม่เป็นไรจ้ะฉันเต็มใจช่วย
คุณอยากได้รองเท้าคู่ไหนในร้านคะ เดี๋ยวฉันแนะนำให้ค่ะ คู่นี้สวยนะคะ เป็นหนังสีน้ำตาล ไซส์น่าจะพอดีเลยค่ะ
แต่ว่าเจ้านายคุณเขาไม่อยากขายให้ฉันน่ะสิคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวหนูดูแลคุณเองค่ะ ลองใส่ได้นะคะ
ขอบใจหนูมากๆนะจ๊ะ
นี่หมายความว่าไงที่ฉันพูดอะเธอไม่เข้าใจใช่ไหม
ผู้จัดการคะ นี่ฉันก็แค่แนะนำสินค้าให้ลูกค้าดูอยู่นะคะ
เธอคิดว่าลูกค้าสภาพแบบเนี้ย จะมีเงินซื้องั้นเหรอ
สภาพแบบฉัน มันเป็นยังไงเหรอคะ
ขอโทษนะคะป้าสภาพแบบป้า ไม่มีเงินจ่ายไงล่ะคะ เป๋าก็กระจอก
นี่คุณจะทำเกินไปแล้วนะ
นี่เขาเป็นลูกค้านะคะ ควรจะให้ความเคารพเขาเหมือนกัน
ความเคารพงั้นเหรอ จนๆแบบเนี้ยจะไปเคารพเขาทำไม
เชิญดูของทางนี้ดีกว่าค่ะ นี่ค่ะคอลเลกชันใหม่เลยนะคะ คอลเลกชันนี้สวยนะคะ ดูสิคะ หนังสีน้ำตาลด้วยค่ะ
โอ๊ยสดชื่นจังเลย เมื่อกี้ ดมสับคนจนอยู่ตั้งนาน ป้า ให้ฉันแนะนำไหมคะ สภาพแบบป้าไม่ควรออกมาข้างนอก เพราะมันทำให้คนอื่นขยะแขยง แล้วก็จะอ้วก <laughs>
ได้ ถ้าไม่อยากบริการฉัน ฉันไปก็ได้
ลูกค้าคะอย่าเพิ่งไปนะคะ วันนี้มีส่วนลดพิเศษ 20% ด้วยนะคะ รองเท้าคู่นี้ค่ะ ลดเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นค่ะ
โอ้ยเหรอคะ คู่นี้แหละค่ะที่ฉันกำลังมองหาอยู่
พีทมานี่หน่อย ฉันมีเรื่องจะคุยด่วน
ฉันติดลูกค้าอยู่ค่ะ เดี๋ยวฉันไปนะคะ
ฉันบอกให้มาเดี๋ยวนี้ไง ไม่ได้ยินหรือไง
ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ เลือกดูไปก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันกลับมานะคะ
ค่ะ
เธอไม่เห็นหรือไง ว่ามันน่ะหลอกถ่ายรูป ยายผิวคางคกแบบนั้นน่ะไม่มีเงินซื้อหรอก
แต่เธอตั้งใจจะมาซื้อรองเท้าจริงๆนะคะ
พีทเธอมันใส่ซื่อไม่ทันคนหรอกนะ
ฉันแค่ทำตามหน้าที่ค่ะ
โอ๊ยงั้นก็ออกไปได้ละ ไม่ได้ดังใจฉันเลย
ลูกค้าอยากลองคู่ไหนดีคะ เดี๋ยวหนูหาไซส์ที่เหมาะสมมาให้ลองค่ะ
ขอบใจจ้ะ
พีท ไปเอากาแฟให้ฉันหน่อย
แต่หนูดูแลลูกค้าอยู่นะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ เธอไปทำธุระให้เสร็จเถอะ เดี๋ยวฉันรอได้
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวหนูกลับมานะคะ
เดี๋ยวป้า จะไปไหน
ฉันจะไปห้องน้ำ
ไม่ได้
ทำไมล่ะ ห้องน้ำก็มีไว้บริการลูกค้าไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่ไม่ใช่ลูกค้าผิวคางคกอย่างป้าไง
นี่ค่ะกาแฟ
ขอบใจพายายผิวคางคกเนี้ยออกไปจากร้านเดี๋ยวนี้
แต่ลูกค้า ว้าย นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ก็เป็นบทเรียนที่เธอไม่ฟังฉันไงล่ะ ถ้าเธอฟังฉันตั้งแต่แรกอ่ะ ก็จะไม่โดนแบบนี้
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าคุณจะพูดแบบนี้
ป้าใส่หัวออกไปเลยละ เกะกะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ฉันกำลังมองหารองเท้าใส่ไปออกงานอยู่ค่ะ
รองเท้าของเราราคาแพงมาก แต่ดูท่าทางของลูกค้าแล้ว น่าจะจ่ายไหว ใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว
งั้นเชิญทางนี้ค่ะ
ลองใส่ก่อนได้นะคะว่าพอดีไหม
นี่ ใครให้มาลองรองเท้าคู่นี้
ผู้จัดการคะ ฉันบอกแล้วไงคะ ว่าให้ความเคารพลูกค้าด้วย
ฉันมาซื้อรองเท้านะ แล้วทำไมฉันจะลองไม่ได้
ก็สภาพป้าเป็นแบบนี้ไง สกปรก เย็บผิวของคกเอ้ย นี่ป้า ลองไป ก็ไม่มีเงินซื้อ และใครเขาจะกล้าซื้อต่อล่ะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะซื้อรองเท้าคู่นี้ แล้วฉันก็มีปัญญาจ่ายเงินด้วย
เชอะมีปัญญางั้นเหรอ เธอก็เหมือนกันพีทเลิกยุ่งกับลูกค้าแบบนี้ได้ละเสียเวลาเปล่าน่ะ นี่ค่ะของ ลูกค้าจะชำระเป็นบัตรเครดิตหรือว่าเงินสดดีคะ
บัตรค่ะ
ค่ะ บัตรรูดไม่ผ่านค่ะลูกค้า
จะเป็นไปได้ยังไง ไหนเอาบัตรมาดูสิ ทำไมในนี้อากาศร้อนจังเลยล่ะคะ
ร้อนเหรอคะ ทางเราก็เปิดแอร์ปกตินะคะ
งั้นฉันขอน้ำดื่มเย็นๆสักแก้วได้ไหม
อ๋อได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
หน้าโง่เงี้ยดูไม่ออกหรอกว่านี่เงินปลอม
นี่ค่ะน้ำเย็นค่ะ
ตอนนี้ฉันไม่หิวน้ำแล้วล่ะค่ะ อ่ะ นี่เงินสด
ขอบคุณมากนะคะ เอ้า รีบจนไม่เอาใบเสร็จเลยเหรอ แปลกจริง
ลูกค้าจะชำระเป็นเงินสดหรือบัตรดีคะ
บัตรเครดิตจ้ะ
โอเคค่ะ รอสักครู่นะคะ
ว้าย นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าฉันไม่เห็นนะคะ ว่ามีคนยืนอยู่ตรงนี้
นี่เธอแน่ใจนะว่าเธอไม่เห็นฉันอะ
ลูกค้าคะ หนูขอโทษด้วยนะคะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น นี่ค่ะ ค่ะ คืนบัตรนะคะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ เธอนี่น่ารักมาก เหมาะที่จะเป็นผู้จัดการ มากกว่าพนักงานขายอีก
ไม่มีทางหรอกค่ะยายเนี่ยเป็นได้แค่พนักงานกระจอกกระจอกเท่านั้นแหละ ไม่มีทางมาเป็นผู้จัดการอย่างฉันหรอก ไม่ต่างจากป้าคะยายผิวของคก
พอได้แล้ว หยุดพูดได้แล้ว ฉันไม่อยากฟัง ขอบใจมากนะจ๊ะหนู
เฮ้ยนี่มันแบงค์ปลอมนี่ ยายป้านั้น
นี่พูดเรื่องอะไรกันป้าเข้าใจเป็นบะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ป้าขี้ขโมย
พูดงี้หมายความว่าไง
จะมาตอแหลอีกเหรอเงินที่จ่ายมาเนี่ยมันเป็นแบงค์ปลอมไงล่ะ
ไม่ใช่ของฉัน เธออย่ามาใส่ร้ายฉันนะ
หยุดเดี๋ยวนี้ป้าอย่าคิดหนีไปไหนตามฉันมามานี่
นี่มันอะไรกัน
จะให้ฉันบอกเธออีกกี่ครั้งว่านั่นไม่ใช่เงินฉัน เมื่อกี้ฉันจ่ายบัตรเครดิต
นี่ป้า ยังไม่ยอมรับอีกเหรอ ถ้าไม่ยอมรับแบบเนี้ยฉันจะแจ้งตำรวจนะ
สวัสดีครับทุกคน
โอ้ยสวัสดีค่ะคุณพงษ์
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเลยครับ
ก็อีแก่คนนี้สิคะเอาแบงค์ปลอมมาจ่ายเราค่ะ ยีหน้าคางคกหน้ารังเกียจนิสัยเสีย
นี่คุณผู้จัดการ กรุณาให้ความเคารพแม่ผมด้วยนะครับ
ฮะ แม่เหรอคะ ฉันต้องขอโทษด้วยค่ะคือฉันไม่รู้อะค่ะ
ผมดูจากกล้องวงจรปิดแล้วนะ ผมไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะเลือกปฏิบัติแบบนี้ ที่ผมโกรธ ไม่ใช่เป็นพ่อแม่ผมหรอกนะ แต่คุณยังปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นเอาแบงค์ปลอมมาหลอกคนอีก ผมไล่คนออก
คุณพงษ์คะ ฉันขอโอกาสสักครั้งนะคะ ฉันไม่รู้จริงๆนะคะ ว่า เขาจะเป็นแม่ของคุณพงษ์อะ
ขอบคุณมากนะพีท เธอทำงานมาดีตลอด เธอไม่เลือกปฏิบัติ เธอเหมาะสมที่จะทำหน้าที่ผู้จัดการ
จริงเหรอคะคุณพงษ์ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีด้วยนะจ๊ะหนู ตั้งใจทำงานนะ หนูเป็นคนดีมาก
ขอบคุณค่ะ